สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนแบบมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ในสาย B คู่ที่1ครับโลเล็กวอปัญญาไวครับพบกับศิลาชัยสจแดนระยองในพิกัด112ปอนด์นะครับโลเล็กวอปัญญาไวครับ165เซนติเมตร20 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเจ้าโรเล็กนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาอาวุธครบเครื่องนะครับประเภทตั้งรับจับทางนะเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอปัญญาไวนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยก 1-1 ธรณีทรงพล KNC ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่5พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นศิลาชัยสจแดนระยองครับหรือว่าเจ้าน้องบูมใต้เพชรบุรีครับ167เซนติเมตรครับ19 ปีจากจังหวัดระยองนะครับศิลาชัยนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับจังหวะฝีมือนะเป็นมวยจังหวะ2นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงในมีขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงสู้ครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่22 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ในสาย B คู่แรกครับโรเล็กนี่ก็ประเภทมวยขวาฝีมือนะเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับไฟล่าสุดนี้ไปสะดุดแผลนอกมานะครับในขณะที่ศิลาชัยนี่ก็ประเภทซ้ายสูงยาวนะครับได้สดนะครับรูปร่างช่องชกได้เปรียบนะครับก็ซ้ายกับขวานะฝีมือกับฝีมือเลยนะครับชกกันในพิกัด112 ปอนด์เท่ากันนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ศิลาชัยสจแดนระยองครับ ดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี้จะดูดีกว่านะเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่าสดมากนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบนะประเภทสูงยาวเขาดีวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีเขาในที่ดูดีกว่านะครับมีขวางมีป้ายนะครับมวยกำลังได้ใจนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับเบียดไปเบียดมาวันนี้ชอบไปที่ศิลาชัยนะครับสูงยาวครับดูสดกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างโรเล็กวอปัญญาไหวไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่ศิลาชัยสจแดนระยองนะครับ คู่ที่2ครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ในสาย B คู่ที่2ครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับพบกับบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ในพิกัด112ปอนด์นะครับฉลามเงินสิงห์มาวินครับหรือว่าเจ้าฉลามเงินลูกคลองตันครับ170เซนติเมตร17 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเจ้าฉลามเงินนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายจุกจิกรวดเร็วครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ ไปล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนศิลาชัยสทแมนนครระยองที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่22 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ครับนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแทนจากภาคเหนือนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงเลยนะครับสำหรับบรรลือศักดิ์เล็กนะเป็นมวยขวาครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวากล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกม วันนี้น่าจะเป็นการมาชกในเวทีใหญ่ในเมืองกรุงเป็นครั้งแรกนะสำหรับทางของบรรลือศักดิ์เล็กนะครับก็ซ้ายกับขวานะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายกระดูกดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ฉลามเงินนะครับประเภทมวยขวาอาวุธหนักแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่บรรลือศักดิ์เล็กนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ดูดีกว่านะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดนะตั้งรับจับทางนะครับชกอยู่ในเวทีเมืองกรุงในเวทีใหญ่นี่อยู่สม่ำเสมอนะครับชื่อมวยชั้นมวยนี่จะดูดีกว่านะครับแล้วก็อยู่ในทีมงานของสิงห์มาวินนะครับหน้าเสือในเวทีนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับคู่นี้นี่ถ้าไม่ใช่มวยรอบนี่ถือว่ายังชกกันไม่ได้นะครับชอบฉลามเงินสิงห์มาวินครับกระดูกมวยดีกว่านะครับเสือในเวทีได้เปรียบนะครับวันนี้จะเอาชนะบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ไปได้นะครับสำหรับมวยรอบปูนเสือสายบีคู่ที่2นะครับออกชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองก่อนในการครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับพบกับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ในพิกัด112 ปอนด์นะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์98ครับ170เซนติเมตรครับ18 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับยอดบัวงามนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงในก็มีปั้มลัดมัดตีครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับฝ่ายล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนน2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่17 กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ165เซนติเมตรนักชกวัย19 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับสิงห์เพชรนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงครับอาวุธหลากหลายนะประเภทฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหยุดไปนานเลยนะสำหรับเจ้าสิงห์เพชรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับยอดบัวงามนี่ก็ประเภทฝีมือมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวาในปั้มตีแข็งแกร่งประเภทนอกได้ในดีนะครับเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเลยนะครับสำหรับทางของยอดบัวงามนะครับในขณะที่สิงห์เพชรนี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงครับเป็นมวยขวา เหลี่ยมหักเหลี่ยมเทดีนะครับวันนี้ข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีเลยนะครับหยุดไปนานเลยนะสำหรับเจ้าสิงห์เพชรนะครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับชกกันในพิกัด112 ปอนด์เท่ากันนะครับยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับดูว่าชกกลางวันชกที่นี่อยู่เป็นประจำนะ แล้วก็มีรายการชกอยู่สม่ำเสมอนะครับผมดูว่าสภาพร่างกายนี้น่าจะดีกว่านะครับคู่นี้นี่ทรงมวยทางมวยดูคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าชอบไปที่ยอดบัวงามนะครับดูว่ามีรายการชกอยู่ต่อเนื่องนะครับสภาพร่างกายน่าจะดีกว่านะครับชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีอยู่เป็นประจำ ความคุ้นชินในเวทีในบรรยากาศในการทำน้ำหนักชกในตอนกลางวันเนี่ยผมว่าทางด้านของเจ้ายอดบัวงามเนี่ยเขาจะคุ้นชินมากกว่านะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมาครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะผู้มาเยือนครับอย่างเจ้าสิงห์เพชรเด็กสิงห์ใต้ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้นี่ไม่ห่างนะครับพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับออกชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงไว้ก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับพบกับดามพลันชัยในพิกัด138 ปอนด์นะครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับ172เซนติเมตร22 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟุกน้อยนี่ก็เป็นมวยขวานะครับรูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่องนะครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งครับขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้แรงนะสอบสับศอกฟันรุนแรงแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะสำหรับเจ้าฟุกน้อยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนหยกเบสเจ้าอวดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นดามพลันชัยครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเสือดามสอคงมีครับ180เซนติเมตรครับ23 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเจ้าดามนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอาวุธหนักอาวุธคมครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ด789ที่จังหวัดสตูลครับเมื่อวันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับมวยคนละทรงมวยคนละทางเลยนะครับซ้ายกับขวานะเจ้าฟุกน้อยนี่เป็นมวยขวาเข่าในแข็งแกร่งครับเตะต่อยแรงศอกคมมีลูกเตะก้านคอดีนะครับช่วงหลังนี่ก็ถือว่าสดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ดามนี่ก็ประเภทซ้ายฝีมือจัดเลยตัวนี้นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับสำหรับเจ้าดามนะครับก็วัดกันที่นอกกับในนะครับ138 ปอนด์เท่ากันนะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับดูว่ามีลูกตื้อมีลูกขยันดีนะสำหรับเจ้าฟุกน้อยนะครับจังหวะฝีมือต้นๆนี่อาจจะเป็นร่องนะครับแต่ว่าได้ลูกขยันได้ลูกหนักนะครับหรือว่าได้ท้ายกันระยะนี่จะดูดีกว่านะครับเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธเสริมเยอะนะครับมีฟันศอกมีลูกเตะก้านคอนะครับทีต่อทีนี่ดูดุดันกว่านะครับเจ้าดามนี่เดิมทีเป็นมวยที่ธาตุมวยไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ถ้าเตะเจ้าฟุกน้อยไม่อยู่ไม่ยอมเนี่ยท้ายๆผมรู้ว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับแล้วก็หยุดไปนานด้วยนะสำหรับเจ้าดามนะครับ ชอบไปที่ฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับดูการยืนระยะดูดีกว่านะครับมีลูกตื้อมีลูกขยันดีนะครับไปปลายครับวันนี้น่าจะพลิกเอาชนะเจ้าดามพลานชัยไปได้นะครับต้นๆก็ระวังศอกหน่อยนะครับไปปลายครับออกชอบไปที่ฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยชื่อชั้นมวยนี่จะดูดีกว่าหน้าเสือทีมงานของสิงห์มาวินนะครับดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับการเล่นการเชียร์ในเวทีนี่จะดูดีกว่านะครับวันนี้ดูว่าได้เปรียบหลายประตูเลยนะครับถ้าไม่ใช่มวยรอบนี่ดูว่าชกกันไม่ได้นะสำหรับมวยคู่นี้นะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวินนะครับจะเอาชนะบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ไปได้นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ